สายจักหน่อยค่ะ มื้อนี้ก็ได้มีภารกิจอีกแล้วค่ะ วันนี้ สูบน้ำใส่นาข้าวค่ะ สูบน้ำใส่กล้าที่หว่านไว้ค่ะ อากาศดีแน่จักหน่อยค่ะ กล้าไฮ่นี่นี่บ่มีน้ำเลยค่ะ ตั้งแต่หว่านข้าวมาเนาะ กล้าก็เลยบ่สูง ก็เลยได้มาสูบน้ำใส่ค่ะ สูบน้ำใส่แล้วก็จะได้มาหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ย เป็นหยังบางคนคือว่าคือต้องสูบน้ำใส่ อันนี้นี่ สูบน้ำใส่เพื่อว่า หนึ่ง กล้าของเราจะได้โตไวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าดินแห้งหลายเพิ่นกะบ่มีน้ำมาหล่อเลี้ยงลำต้นเพิ่นเนาะ เพิ่นกะจะใหญ่ช้า พอสูบน้ำใส่แล้วแล้ว ก็จะได้มาหว่านปุ๋ยอีกทีหนึ่งค่ะ หว่านปุ๋ยไว้รอฝนค่ะ มาหาเลย เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ เย็นสบายแน่ค่ะ ตอนเช้าก็ได้ เกือบเต็มไฮ่นาแล้วค่ะ ได้น้ำจากในฮ่องในนานั่นแหละค่ะ เครื่องก็อยู่ทางพู้น อยู่ทางสวนกกขามพู้นละ ตั้งไว้ไกลแน่จักหน่อย ฝนก็บ่ตก รอฝนหลายมื้อแล้วค่ะ ก็เลยได้สูบน้ำใส่เนาะ อ่ะ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ